ไปกันต่อในบรรยากาศของวันนี้ค่ะที่ทางนายกรัฐมนตรีร่วมสระเกล้าดำหัวขอพรจากคุณย่าที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ส่งเสริมวัฒนธรรมปีใหม่เมืองล้านนา ที่ชุมชนหลงหิมคาวอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและคณะร่วมกิจกรรมป่าเวณีปีใหม่เมืองสันกำแพงท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนชาวอำเภอสันกำแพงโดยนายกรัฐมนตรีได้ร่วมพิธีสระเกล้าดำหัวขอพรจากคุณย่าทองสุทธิโคซาติเยชินวัตรคุณย่าของนายกรัฐมนตรีจากนั้นได้ปักตุงประจำปีเกิดที่เจดีย์ทรายสุดเศร้าเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อของชาวล้านนา
นายกรัฐมนตรีค่ะกล่าวว่าอำเภอสันกำแพงเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อ และคุณพ่อมักจะเล่าเรื่องสมัยวัยเด็กให้ฟังอยู่เสมอ และยังทำหวานเย็นสูตรที่ขายเมื่อสมัยยังเด็กให้รับประทาน แม้จะอยู่ที่ต่างประเทศ ตนเองรู้สึกผูกพันกับอำเภอสันกำแพงค่ะ และดีใจที่ได้มาที่นี่ โดยในวาระปีใหม่เมืองเป็นช่วงที่ทุกคนจะได้อยู่กับครอบครัว ขอให้ประชาชนทุกคนคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง และขอให้ทุกคนใช้เวลาช่วงวันหยุด พักผ่อนให้เต็มที่ และชาร์จแบตเพื่อให้พร้อมกลับไปทำงาน ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกล่าวอวยพรปีใหม่กันหน่อยค่ะ
ยังไงสงกรานต์ก็เป็นเทศกาลที่ทุกคนได้กลับไปอยู่กับคนที่ตัวเองรักไปอยู่กับครอบครัวนะคะดิฉันก็ขอทุกท่านใช้เวลานี้ให้เต็มที่มากที่สุดค่ะก็ขอให้เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยค่ะก็ปีใหม่ไทยนะคะขอทุกท่านจิตใจแจ่มใสเบิกบานชาร์จแบตตัวเองให้เต็มที่นะคะพร้อมกลับไปทำงานให้เต็มพลังอีกครั้งแล้วก็ทำงานต่อไปก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขในทุกๆวันนะคะขออนุญาตกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ของปีใหม่ไทยมาณที่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
รัฐมนตรียังได้พบปะพูดคุยกับประชาชนและเยี่ยมชมร้านค้าและการละเล่นและการแสดงทางวัฒนธรรมสินค้า10 โมงหลงพญาแอดหลงหิมคาวเพื่อส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมของจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยค่ะ
ซึ่งภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจที่โหลงหิมคาวนะคะ นายกรัฐมนตรีค่ะได้เดินทางไปให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานที่จุดอาชีวะขนส่ง อาสาช่วยประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ และกองพลทหารราบที่ 7 เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาแวะพักรถ ตรวจซ่อม เช็คความปลอดภัยของรถค่ะ หรือจะแวะพักเพื่อความปลอดภัยก็ได้ ซึ่งเป็นนโยบายที่ทางรัฐบาลได้ประกาศให้ทางกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ร่วมมือกันในการหาอาสาสมัครมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ